ชุมชนบ้านห้วยหินโกนตำบล แม่ตาก จังหวัดตาก
ชุมชนบ้านห้วยฝนนั้นนะครับมีป่าชุมชนที่ดูแล สองพันสี่ร้อยสองงานหกตารางวาเนี่ย
ป่าตรงนี้เป็นโดนบุกรุกแล้วแผ้วถางเพื่อที่จะจับจอง คือยึดอะแต่ที่สำคัญคือ พระสงฆ์องค์เจ้าเจ้าหน้าที่ ชาวบ้านร่วมกัน ขอเถอะขอคืน ทุกฝ่ายร่วมไม้ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจพี่น้องประชาชนครูบาอาจารย์เรามาร่วมกันที่จะทำการปลูกป่า
ครับมาปลูกป่าครับเพื่อ ทดแทนแผ่นดินของคนชุมชน
พวกเราจะต้องทำอะไรปลูกป่า
วันนี้ก็ได้มาปรับปรุงพัฒนาก็ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับที่เราได้มาขยายโอกาสและก็สืบสานต่ออย่าให้มันเกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับ
โครงการพัฒนาป่าต้นน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของกองบัญชาการกองทัพไทยจนได้รับรางวัลชนะเลิศบริหารจัดการน้ำและดูแลสิ่งแวดล้อมในป่าห้วยหินฝนแห่งนี้
มองใจเดียวกันก็คือปลูกต้นไม้ตอนนี้เป็นต้นอะไรนะคะท่าน
พยุงครับ
ผ้ารัดอกของหลวงพ่อพระมหาบุญพุทธยาโนซึ่งเป็นอาจารย์ของอาตมาระลึกถึงครูบาอาจารย์วันที่เราได้มาบวชป่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลวงพ่อท่านเป็นผู้ดำริในการก่อตั้งป่าชุมชน แล้วก็ส่งต่อความคิดเรื่องการดูแลเรื่องธรรมชาติมาสู่อาตมา
ผมเป็นโครงการบวชบวชป่าบวชต้นไม้
กับอาราธนาพระคุณเจ้าที่พาพวกเรามาร่วมกันปลูกป่าป่าค่ะโอเคค่ะ